ความสูงแนวดิ่งจากพื้นสะพานถึงผิวน้ำสูงถึง หกร้อยยี่สิบห้า เมตร เทียบได้ว่าสูงกว่าสะพานโกลเด้นเกตในนครซานฟรานซิสโกของสหรัฐเกือบ เก้า เท่า และสูงกว่าสถิติเดิมของสะพานตู้เก๋อในจีน แสดงให้เห็นว่าในรอบ เก้า ปี จีนเป็นเจ้าของสถิติสะพานสูงสุดในโลกถึง สอง ครั้ง จากความพยายามสร้างสะพานข้ามหุบเขาฮวาเจียงที่เป็นหุบลึก เบื้องล่างคือแม่น้ำเป่ยผาน ตามแบบสร้างเป็นสะพานแขวน คานเหล็กถัก กลางสะพานมีความยาวถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เมตร ในภูมิประเทศภูเขาของมณฑลกุ้ยโจว ทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน นับได้ว่าเป็นความก้าวหน้าทางวิศวกรรมโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ใช้เวลาเพียง สาม ปี มีความยาวตลอดสะพานรวม สองพันแปดร้อยเก้าสิบ เมตร หรือเกือบ สาม กิโลเมตร ทอดข้ามหุบเขาฮวาเจียงที่เป็นรอยแยกของโลก
我希望谢你们这么关注贵州花江峡谷大桥的开通。那今天呢，也是我们花江峡谷大桥旅游区的
เฉาจิงกล่าวในฐานะประธานบริษัทการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงบูรณาการสะพานฮวาเจียงกุ้ยโจวว่า
呃开园的启动之时。那这座大桥呢，原来关到两个地区，一个是我们的安顺市，
พิธีเปิดสะพานฮวาเจียงเป็นจุดเริ่มต้นเพื่อพัฒนาการท่องเที่ยวของสะพานฮวาเจียงหรือหัวเจียงแกรนด์แคนยอน
一个是我们的黔西南州的关岭县。那这两个地方桥没有通的时候呢，
จากการที่สะพานแห่งนี้เชื่อมต่อระหว่างสองพื้นที่
其实他们要到三个小时才能到达彼此的对岸。
คือเมืองอันซุนอำเภอกว้านหลิง
那现在
มณฑลชานซีหนาน
这座桥建好了以后，它架起了
ก่อนจะสร้างสะพานแห่งนี้ การเดินทางระหว่างสองฝั่งต้องอ้อมใช้เวลาถึงสามชั่วโมงแต่หลังจากเปิดใช้สะพานการเดินทางจะย่นย่อเวลาเหลือเพียงสองนาที
两岸相当于是两个地区的一个呃通行出出行的方便。原来呢，可能从三个小时就变成了现在
นอกจากนี้โครงการยังช่วยให้พื้นที่ใกล้เคียงถูกวางในแผนพัฒนาเป็นเขตการท่องเที่ยวแบบบูรณาการทั้งบนและใต้สะพาน
呃二十分钟就能通行。呃，另外呢，通过这个大桥的建设，我们把整个地区规划成了一个。
ในจุดชมวิวนะคะของสะพานหัวเจียงหรือว่าหัวเจียงก็จะเห็นส่วนที่เรียกว่าแกรนด์แคนยอนได้ชัดเจนค่ะแล้วตรงนี้เราก็อยู่กันตรงใต้สะพานนะคะที่เห็นความลึกความสูงค่ะความสูงจริงก็อยู่ที่หกร้อยยี่สิบห้าเมตรนะคะหรือเรียกได้ว่าเป็นสะพานแขวนที่สูงที่สุดในโลกแล้วก็เห็นความยิ่งใหญ่ของการใช้เหล็กค่ะซึ่งก็ใช้ถึง สองหมื่นสองพัน ตันนะคะก็บอกได้ถึงความสำเร็จของจีนที่เกิดขึ้นค่ะแล้ววันนี้เป็นวันเปิดสะพานวันแรกนะคะดิฉันก็เป็นคนไทยกลุ่มแรกที่ได้มาที่นี่ด้วยแล้วก็มาเจอคนท้องถิ่นนะคะเรียกว่าคนปุ้ยค่ะเขาก็มาชื่นชมยินดีกับการเปิดสะพานในวันนี้ค่ะ
ป้ายสัญลักษณ์ที่มีความหมายว่าที่ระลึก ยี่สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบห้า ในการเยี่ยมชมสะพานที่สูงที่สุดในโลกเป็นของพี่น้องชนเผ่าปู้ยีหนึ่งในชนเผ่าพื้นเมืองของมณฑลกุ้ยโจว พวกเขาแต่งกายด้วยสีสันและหมวกประจำชนเผ่า เดินเก็บภาพประทับใจจากพื้นที่รองรับการท่องเที่ยวที่มีอาคารบริการสินค้าห้องน้ำสร้างลิฟต์กระจกสู่ทางเดินในคานเหล็กของสะพาน และมีการสร้างสะพานกระจกชมวิวเบื้องล่างออกแบบให้มีร้านกาแฟโดยบริษัทท้องถิ่นของมณฑลกุ้ยโจว ส่วนใต้สะพานมีแคมป์ธรรมชาติและจุดชมวิวน้ำตกให้ผู้เข้าชมสัมผัสความงามธรรมชาติที่กล่าวขานว่าเป็นรอยแยกที่สวยที่สุดบนโลกใกล้กับหมู่บ้านชนเผ่าปู้ยีที่ทางการจีนพร้อมสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิมและสนับสนุนเศรษฐกิจของชุมชน
花江峡谷大桥在今天是正式通车。那这座大桥其实是历经了三年多的修建，才到现在建成，横竖都是世界第一的
หลินเจียยี่ผู้สื่อข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์กุ้ยโจว
这样的一个情况。这个大桥也给大家简单介绍一下，这个大桥的横跨呢是一千四百二十米，
เล่าด้วยความภูมิใจว่า
它的高桥面距离水面的高差有六百二十五米，
ไฮไลท์ของสะพานฮวาเจียง คือการผสมผสานระหว่างสะพานและการท่องเที่ยวพัฒนาต่อยอดเป็นรุ่นสามจุดศูนย์
是现在世界第一，横竖都是世界第一的这样的一个
เรายินดีต้อนรับเพื่อนๆจากประเทศไทย
呃创的这样的一个记录。那这个桥最呃最亮点的地方，其实它就是把桥旅融合
รวมถึงเพื่อนๆจากทั่วโลก มาที่สะพานฮวาเจียงเพื่อถ่ายรูปเช็คอิน
发展到了三点零的呃一个版本。
เพราะเมื่อมาถึงทุกคนสามารถขึ้นไปที่จุดสูงสุดของสะพานซึ่งอยู่สูงจากพื้นน้ำ
那么也欢迎泰国的朋友乃至世界的朋友来到贵州打卡这座花江峡谷大桥。
ดื่มกาแฟท้องถิ่นของกุ้ยโจวที่เป็นกาแฟแชมป์โลกและตรงกลางสะพานยังมีกิจกรรมต่างๆเช่นบันจี้จัมป์สกายไดรฟ์
来这座大桥，你可以在桥顶，大家有看这个桥顶最高处，大概距离水面八百多米的地方，可以喝着
เปิดม่านน้ำในช่วงเวลาพิเศษให้นักท่องเที่ยวชมความงาม
咱们贵州本地的也是世界冠军的咖啡。然后在这个。
มาเห็นอย่างเงี้ยเราก็เห็นถึงความแบบก้าวล้ำทางวิศวกรรมของจีนอะเนาะแล้วก็เทคโนโลยี แล้วก็ผมเชื่อว่า สถาปัตยกรรมอะไรแบบเนี้ยมันจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวของจีนได้ครับ เพราะว่ามัน เป็นเหมือนกับแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งเลยครับ ในเมืองกุ้ยโจวสนุกครับมีเรื่องให้เล่า
สนุกค่ะสนุก อาหารการกินก็
ครับต้องถามคนนี้
แปลกแปลกดีค่ะแล้วเออแต่ก็ทานได้นะคะไม่ยากอาหารจีนทานง่ายอยู่ค่ะเหมือนบ้านเรานี่แหละอืม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นสะพานที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสะพานที่ เราได้เป็นคนไทยกลุ่มแรกที่มาร่วมงานเปิดสะพานรู้สึกว่าอ๋อเราได้เกียรติในครั้งนี้ก็ยินดีมากๆใช่ค่ะยินดีมากๆตื่นเต้นมากด้วยค่ะอย่างน้อยในโปรแกรมทัวร์ของเรากลับไปพวกเราก็จะต้องเอาสะพานนี้เข้าไปในโปรแกรมทัวร์เพื่อที่จะให้คนไทยกลุ่มต่อๆไปที่ต่อจากพวกเราเนาะได้เดินทางมาชมความอลังการยิ่งใหญ่แล้วก็มาสัมผัสบรรยากาศอย่างพวกเราบ้าง
ปัจจุบันจุดชมวิวสะพานทำไว้รองรับนักท่องเที่ยวออกแบบเป็นลานกว้างให้เป็นจุดชมวิวที่อยู่ใต้สะพานและขึ้นบนสะพานแบบสัมผัสใกล้ชิดและยังสามารถชมทิวทัศน์สะพานระยะไกลจากสวนที่สร้างเป็นสวนสาธารณะสนามเด็กเล่นและพื้นที่เรียนรู้ เนื่องจากกุ้ยโจวไม่มีทางออกทะเลและเป็นภูมิประเทศแบบคาร์สต์หรือกว่าร้อยละเก้าสิบปกคลุมด้วยภูเขามากกว่า หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นแปดพัน ลูก ในอดีตภูเขาเป็นอุปสรรคต่อระบบคมนาคมและเศรษฐกิจแต่ปัจจุบันมีการพัฒนาโครงสร้างทางถนนทางรถไฟทางน้ำและทางอากาศจนเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะถนนและทางเชื่อมหุบเขาที่มีสะพานเกือบทุกประเภททั้งแบบคานแบบโค้งแบบแขวนและแบบขึงรวมถึงมีสะพานสูงเกือบครึ่งหนึ่งของสะพานสูงที่สุดร้อยอันดับแรกของโลกจนกุ้ยโจวได้รับการขนานนามว่าเป็นมณฑลแห่งพิพิธภัณฑ์สะพานที่ทางการจีนหวังว่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่มีมูลค่าทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของมณฑลที่อยู่ในแผนขยายเส้นทางปัจจุบันค่ะ น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงานจากมณฑลกุ้ยโจวสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะ
欢迎来我们贵州做客。